สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ ลูกหมูเฮาได้ อายุ สิบหก วันแล้วนะครับ สิบหก วัน หุ่นก็จะประมาณนี้ครับ ก็โตตามปกตินะครับ แต่ว่าก็จะบ่ <coughs> บ่อ้วนมากนะครับ เราจะมาเบิ่งตัว ตัวน้อยกว่าหมู่นะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กแผลเริ่ม บวมเริ่มยุบ ยุบลงหลายเติบแล้วนะครับ ก็ถือว่า เขาย่างได้ปกตินะครับ บ่ได้ให้ยานะครับ ปล่อยให้หายเอง แผล ตรงนั้น ยุบลงเกือบจะปกติแล้วครับ คล่องตัวกว่าเก่า ไอ้ชุดนี้ผมจะออกนมประมาณ ยี่สิบสี่ วันนะครับ จะบ่ให้ถึง ยี่สิบห้า มื้อ ตัวปกติ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แล่นลอยนะครับ แล่นลอยก็ใส่อาหารไป ประมาณ สี่กระสอบนะครับ สี่กระสอบก็รวม รวมจากตอนอยู่กับแม่เลยนะครับ รวมตอนอนุบาล นะครับ น้ำหนักนี่ก็จะประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ สำหรับตัวใหญ่นะครับ ตัวน้อยก็จะประมาณ สิบ สิบห้า สิบหก กิโลนะครับ แล่นลอยหุ่นก็จะประมาณนี้ มี กล้ามน้อยๆนะครับ เริ่มให้อาหาร หลายขึ้นกว่าเก่านะครับ จากสองตัก เป็นสี่ตักนะครับ โดยรวมแล้วก็โต โตเร็วอยู่ครับ กินก็ประมาณนี้ สี่ตักนะครับ สี่ถ้วย เบิ่งหุ่นครับ เพิ่งเบิดไปสี่ สี่กระสอบนะครับ กระสอบที่ห้าน่าจะอีกสองวันจะได้เปิดนะครับ ผมให้อาหารก็บ่ได้ให้ตาม เอ่อ ตาม ตามที่โปรแกรมเพิ่นให้มานะครับ เพราะว่าผมจะต้องเบิ่งตัว การเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนเบอร์เราต้องเบิ่งตัว ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยให้มันตามเกณฑ์นะครับ เพราะว่าเบิด ผมจะบ่ให้เป็นกระสอบเบอร์แรกกระสอบละตัวไปจั่งซี้นะครับ ผมจะให้ไปเรื่อยๆ คือถ้าตัวน้อยสุด น้ำหนักตามเกณฑ์ คือเบอร์แรกเขาจะให้อยู่ประมาณ ถ้าเปลี่ยนเบอร์ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับ ผมก็จะเบิ่ง เบิ่งตัวน้อยสุด ถ้าตัวน้อยสุด น้ำหนักได้เราก็จะเปลี่ยนนะครับ รอตัวน้อยน้ำหนักประมาณยี่สิบห้ากิโลหรือ หรือใกล้เคียงนะครับ เราค่อยจะเปลี่ยนอาหารให้เป็นเบอร์สองนะครับ โตเร็ว ถ่ายปกตินะครับ ถ่ายปกติ ก่อน ก่อนดีนะครับ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งกันหมูชุดนี้ก็จะได้ <coughs> สองเดือนนะครับ สองเดือนรวมเกิด สองเดือนกับอีก กับอีกสี่วันนะครับ สองเดือนกับอีกสี่วัน รวมเกิดเลยนะครับ สองเดือนสี่กับอีกสี่วัน รวมจากเกิด นี่ก็เหลือแม่ พันธุ์อยู่ สามตัวนะครับ นี่หนึ่งตัวสองตัว แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้สามตัว นี่ครับตัวนี้ เหลือเป็นตัวเมียอยู่สามตัวครับ ช่วงนี้ก็ราคาหมูก็เริ่มขยับขึ้นมาแหน่นิดนึงนะครับ พอจะ ให้ชาวหมูได้ดีใจกันนะครับ ดีกว่ามีแนวโน้มจะลงนะครับ พระ ที่ผ่านมาน่าจะขึ้นปรับขึ้นสี่บาทนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ